โตโยต้านะครับ Vios สองพันแปด ของ คุณคิวนะครับ อันนี้เข้ามาต้องการจะ flushing ระบบแอร์นะ เพราะว่าต้องการบำรุงรักษาแล้วก็อายุรถนั้น อ่าพอสมควรแล้ว แอร์มีอาการสู้แดดไม่ได้ตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันนี้ต้องเปิดแอร์สุดเลย ก็ตรวจสอบเบื้องต้นคือน้ำยาแอร์ หายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าน้ำยาแอร์นะครับ หายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันหน้าตาแบบไหน แบบนี้ครับ จะเห็นมันขุ่นควักนะครับ แล้วก็จะมีแบบ เป็นทิวปักปลายนะครับ ไม่แน่นนะครับ คือเนี่ยน้ำยามันไม่แน่นเต็มระบบ เห็นเป็นขาวขุ่นเป็นนมเลยนะครับ แล้วก็จะมีทิวทิววิ่งอยู่นะครับ อันเนี้ย น้ำยาแอร์มัน ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการรั่วซึมของระบบแอร์ ด้วยอายุรถนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้ง O-ring นะครับ O-ring นะครับ อาจจะเป็นไปได้ทั้งตัวตู้แอร์นะครับ ที่มีการรั่วซึมก็ได้นะครับ เพราะว่า โลหะนะครับ หลัง ห้า ปีไปแล้วนะครับ ยังไงมันก็ต้องผุต้องกร่อนเป็นเรื่องธรรมดา และโลหะนั้นคืออลูมิเนียมนะครับ ตู้แอร์เป็นอลูมิเนียม ต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า พี่คิวเลยเปลี่ยนแผนนะครับ จากที่จะมา flushing นะครับ ให้ทำการ ถอดตู้ตรวจเช็คเลยนะครับ แล้วก็จัดการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คไล่น้ำมงน้ำมันใหม่ตามขั้นตอนจะได้ไม่ เรียกว่าค่าใช้จ่ายจะได้ไม่สูง เพราะว่าเวลาเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ เราก็ต้องไล่ต้องฟัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้น้ำมันใหม่ ระบบก็จะ firm ทำงานได้เต็มกำลัง รถตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันแปด เนาะก็ สมเหตุสมผลเนาะ สิบ ปีนะครับ บำรุงรักษาสักทีหนึ่งถึงรถจะวิ่งไม่เยอะนะครับถึงรถจะวิ่งไม่เยอะ รถวิ่งมา เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ เห็นไหมรถวิ่งมา เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับอ่า มีโอกาสที่ตู้แอร์จะรั่วสูง เพราะว่าจากการพูดคุยสอบถามแล้ว มีการไปล้างตู้แอร์นะครับ ไปล้างตู้แอร์แบบส่องกล้อง ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ต้องบอกว่าบางที่เนี่ย บางทีเขาก็ใช้น้ำยาแรงเหมือนกันนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับช่างเจทำ อ่า Honda City นะครับ ตัวโฟมนะครับ โฟมที่รองถาดนั้นละลายเลยนะครับ ตัวโฟมที่หุ้ม ตัวตู้ก็ละลายเลยเช่นกันนะครับ อ่า ถ้าตัวเนี้ยนะครับ ถ้าแกะออกมาแล้ว อ่า มันจะมียางรองตู้อยู่ ถ้ายางละลายก็เรียบร้อยเช่นกันนะครับ โอกาสรั่ว microleak สูงนะครับ คือรั่วแต่ว่าเราเช็ครั่วด้วยลมด้วยไนโตรเจนเนี่ยบางทีมันไม่ออกก็มีนะครับ อ่านี่ก็ทำการเน้นน้ำมันออกมานะครับก็จะเห็นว่ามันแดงๆเลยนะครับเห็นไหมมันเป็นเรื่องปกติเนาะอ่าเพราะว่าอายุการใช้งานของ ของรถนะครับจำนวนปีนะครับมันก็ ก็ได้อยู่นะถึงเลขกิโลจะอยู่แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลก็ตามนะครับ แต่ว่าของมันเสื่อมตามกาลเวลาได้นะครับ อ่านี้เราก็ทำการใส่ตัวน้ำมัน ยู วี นะครับน้ำมัน flushing เข้าไปแล้วนะครับก็จะเห็นตาแมวมันเขียวๆนะครับตอนนี้กำลังแว็กนะครับแว็กระบบอยู่ เดี๋ยวเราก็บรรจุน้ำยงน้ำยาเข้าที่แล้วก็สตาร์ทปล่อยให้มันวนไปนะครับสักสิบนาที อ่านี้เราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับปล่อยให้น้ำมงน้ำมันนะครับน้ำมัน flushing แล้วก็ตัวน้ำมัน ยู วี นะครับ วิ่งเข้าไปนะครับวิ่งเข้าไปในระบบนะครับตอนนี้ตาแมวใสกริกนะครับ ตาแมวใสนะครับถ้าฉาย ยู วี ก็จะเห็นมันเขียวขึ้นมานะครับ เห็นไหมอ่า ก็ปล่อยให้มันรันไปก่อนนะครับสักสิบนาที อันนี้เรามาทำการเปิดลิ้นชักนะครับ ก็ตามที่คุณคิวนะครับโทรมาแจ้งว่าระวังพวกปลั๊กไฟหน่อยนะครับเพราะว่าติด ชุดปลั๊กเนาะ ก็ตามที่เห็นนะครับค่อนข้างจะยัวเยียพอสมควรนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเราอาจจะ ใช้การแยกถาดเอาก็ได้นะครับแยกถาดออก ผมไม่ได้ไม่ต้องยกคอนโซลนะครับ ปกติช่างเจจะยกคอนโซลทั้งหมดนะเอาทั้งยวงออกมาล้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสายไฟมันเยอะหรือว่ามันมีโอกาสที่จะ หลุดหรือขาดเนี่ย ก็อาจจะต้องเลี่ยงสักหน่อยเพราะว่าถ้ามันหลุดหรือมันขาดไปเราไม่มีไดอะแกรมนะครับพวกนี้หรือ หรือว่าอาจจะต่อกลับไม่ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะว่าสายไฟมันจะมันจะรวมสีกันนะดูดูทรงแล้วนะ อ่านี้ช่างเจทำการถอดนะครับตัวตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับถอดมาแต่ตู้อย่างเดียวนะครับตู้กับพัดลม blower ตัวเปลือกตู้ไม่ได้เอาออกนะครับเพราะว่า ชุดสายไฟมันค่อนข้าง เยอะนะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการหลุดขาดสูงนะครับดังนั้นเลยต้องใช้เรียกว่าวิชามารนิดนึงนะครับในการนำตู้แอร์ออกโดยที่เราไม่ยกคอนโซลนะครับ แต่ข้อดีคือไวนะครับข้อดีคือไวนะครับไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับข้อเสียคือเราจะไม่ได้เอาชุด cooling unit ทั้งหมดมาล้างทำความสะอาดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องฉีดสเปรย์โฟมล้างนะครับเพื่อเป็นการเรียกว่าชะล้างขี้ฟงขี้ฝุ่นเนาะที่มันอยู่ภายในอีกทีนึงอ่ะเรามาตรวจเช็คกันนะครับว่ามีรั่วไหมอย่างไรนะครับ เอาง่ายๆก็มีปรินะครับเห็นไหมเขียวๆนั่นนะครับ หนึ่งจุดนะครับ นี่อีกหนึ่งจุดนะครับ อ่าสีมันอาจจะไม่ได้แบบเขียวจีเขียวจี๊ดจ๊าดขึ้นมาให้เราเห็นนะเพราะว่า ผมผสมนิดเดียวนะครับเดี๋ยวมันเปลือง <laughs> อ่ะนี่นะครับจางๆนะครับ นี่นะครับพวกนี้มันจะรั่วแบบซึมๆออกมานะครับค่อยๆออก จุดอื่นจะไม่มีนะครับ จะมีแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงรอยขอบเชื่อมนะครับเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะชัดเจนหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ ปลายนิ้วชี้ผมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขียวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ในทูบนะครับ ทูบด้านในนะครับด้านในนะครับด้านในนี้นะ เขียวๆนะครับ ตามนั้นนะครับมี ตัวตู้มันปรินะครับมันปริ มันเสื่อมนั่นแหละนะครับเพราะว่าอันนี้ผ่านการล้างด้วยครับตู้โตโยต้ากับ Honda นี่มันบางนะครับแต่เขาเคลือบกันก่อนกันผุไว้ไปล้างก็เรียบร้อยนะครับ อ่านี่เจไปเบิกนะครับตู้แอร์มาเป็นที่เรียบร้อยจากเดนโซเชียงใหม่นะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันอย่าพยายามถ่ายให้เห็นแล้วกันเนาะไม่รู้ว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าดูดีๆนะครับตัวเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยมันจะออกเหลืองๆนะครับ เห็นไหมอลูมิเนียมมันจะออกเหลืองๆอ่านี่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 นะครับเห็นไหมนี่นะครับอันนี้คือ น้ำยานะครับน้ำยาที่เขาเคลือบไว้นะครับนี่เห็นไหม ตู้ของ เดนโซ่นะครับอันนี้เบิกจากศูนย์เดนโซ่เชียงใหม่นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนเนาะ นะครับอ่าเนี่ยมันจะจะมีคราบน้ำยงน้ำยาเคลือบไว้เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆนะครับตู้มันบางนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าลดการใช้ เคมีภัณฑ์นะครับลดการใช้ สารเคมีอ่ะนะครับลดการใช้น้ำยาแอร์ลงเนาะเพื่อที่เรียกว่ารักโลกนะครับอ่าดังนั้นถ้าเราใช้น้ำยาแอร์น้อยแต่ว่าตัวตู้มันหนา มันก็แลกเปลี่ยนความร้อนช้านะครับแอร์มันก็ไม่ฉ่ำนะครับ อันนี้เขาทำมาบางนะครับความบางมันคือข้อด้อยทุกคนรู้อยู่แล้วครับเขาก็รู้ว่ามันด้อยนะครับดังนั้นเขาเลยเคลือบสารกันกร่อนไว้นะครับ ล้างตู้นะครับควรจะล้างด้วย น้ำยาที่มันไม่มีผลต่อตัว น้ำยาเคลือบตู้ไม่เช่นนั้นแล้ว ไม่รอด <laughs> นะครับไม่รอดแน่นอน อันนี้ในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับก็เอาออกมาปรับระยะคลัตช์เพราะว่าชุดคลัตช์ยังไม่แตกนะครับยังไม่แตก ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ก็ปรับระยะไว้นะครับ อ่านี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงคอนเดนเซอร์นะแผงแอร์นะครับก็จะเห็น dryer นะครับเราแกะ dryer ออกมาให้ดูแล้วนะอ่ะดูดีๆนะครับนี่เป็นขุยนะครับเป็นขุยแล้วนะครับเป็นขี้ดินแล้ว เห็นไหมเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ พวกนี้นะครับไอ้น้ำมันคงน้ำมันคอมเนี่ยอายุเฉลี่ยมันประมาณ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่ว่า หกหมื่น ปุ๊บมันเสียปั๊บมันไม่ใช่นะการเสื่อมสภาพมันจะ ค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่ารถแต่ละคันนะครับมีการใช้งานสภาวะไหนบ้าง ถ้าอยู่ในสภาวะร้อนนะครับมันก็ยิ่งเสื่อมไวลงไปอีก นะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยรถสมัยก่อน นะรถเมื่อก่อนนี้นะโอ้ยขับ นะรถ กระบะสมัยก่อนอย่างเงี้ยไม่เห็นมันจะต้องมาซ่อมองค์ซ่อมแอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันคนละเทคโนโลยีกันนะครับพวกนี้นะมันเป็น micro tube นะครับการใช้น้ำมันคอมมันน้อยกว่ารถสมัยก่อนเยอะนะครับ พอมันใช้น้ำมันคอมน้อยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือการหมุนเวียน cycle นะครับมันจะถี่กว่า มันจะถี่กว่าแบบ สมัยก่อนที่เป็นแบบ serpentine ที่ tube มันจะใหญ่ๆนะครับไอ้พวกเนี้ย tube มันจะเล็กนะครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยนะ อย่างที่เจบอกแล้วนะว่ารถรุ่นใหม่ๆอ่ะ tube มันจะเล็ก มันใช้น้ำมันคอมเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันน้ำมันคอมเยอะมันจะเข้าไปแล้วมันตุ้มตันอยู่ในแผงนะครับ พอรูมันเล็กนะครับรูมันเล็กมันก็จะอุดตันได้ง่าย นั่นแหละมันเลยต้องเปลี่ยนน้ำมันคอมนะครับต้องเปลี่ยนน้ำมันคอมตามสเปคถ้าไม่ใช่นั้นแล้วเดี๋ยวนะมีปัญหาเรื่องคอมรั่วบ้างนะดึงแรงเครื่องบ้างละ อะไรอย่างเงี้ยแอร์เย็นไม่ฉ่ำบ้างแหละแอร์เย็นช้าบ้างละ มันก็จะ ปนเปกันไปนะครับเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ เชื่อช่างนะครับเปลี่ยนน้ำมันคอมทุก หกหมื่น กิโลเมตร rate ไม่เกิน หนึ่งแสน กิโลเมตรเพื่อความสบายกระเป๋าตังค์ของท่านเพราะถ้าคอมเสียคอมแตกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับหลายๆร้านก็มีเครื่อง flushing แล้วนะครับก็ไม่ต้องมานั่งแกะเหมือนสมัยก่อนที่จะต้องโอ้โหถอดทุกชิ้นออกมา flushing ออกมาล้างทีละชิ้นทีละชิ้นเดี๋ยวนี้ต่อเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมันคอมไล่ออกมาจบเลยนะครับ อันนี้เราทำการนะครับล้างแผงคอนเดนเซอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะติดตั้งตัว dryer นะครับก็เบิร์เรนโซเช่นกันเดี๋ยวรอไอ้ตัวกรองนี้นะครับที่เราไปล้างเนาะรอมันแห้งอีกสักนิดนึงนะแล้วก็ประกอบเพราะถ้ามันยังชื้นๆยังเปียกอยู่นะเวลาเราประกอบไปเนี่ยเดี๋ยวตัว dryer มันจะดูดความชื้นเข้าไปซะนะครับ อ่ะตอนนี้จะทำการ vacuum นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเราไปเติมน้ำยาแอร์กัน อ่ะตอนนี้เจทำงานเสร็จเรียบร้อยนะทำการเติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะครับอ่ะเติมตาแมวใสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พัดลมทำงาน speed หนึ่งนะครับ ฝ้าขึ้นเต็มลำนะครับอ่า เมื่อกี้เบาแอร์เนาะอันนี้เพิ่งเร่งใหม่นะครับอ่ะลงมาที่ เก้าจุดเก้า แล้วนะครับมาตรฐานคือ ห้าถึงแปด องศานะครับ มันได้เจ็ดนะครับให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ ไปดูนะครับฝ้าเต็มลำนะครับ อ่ะฝ้าเต็มลำ นี่ไม่ได้ต่อเกียร์นะครับให้ลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็กำลังคุยโทรศัพท์ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ รถวิ่งมานะครับหนึ่งอ่าเจ็ดแสนสามพันสามร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับตู้แอร์มีปัญหานะครับเพราะว่ารั่วก็จัดการเปลี่ยนตาม step งานแต่เคสนี้ใช้เรียกว่าวิชามานิดนึงนะครับก็ไม่ได้รื้อคอนโซลนะครับก็ถอดถาดนะครับ ถอดถาดเรียบร้อยก็ไวหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือไวนะครับใส่ได้ทุกอย่างตรงตำแหน่งเดิมแต่ข้อเสียคือเราจะไม่ได้ล้างตัวชุดเฟรมนะครับชุด cooling unit มันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีพวกกันขโมยแล้วสายเครื่องเสียงนะครับอยู่บริเวณตู้แอร์ค่อนข้างเยอะเกรงว่าถ้าถอดยกคอนโซลแล้วเดี๋ยวสายไฟต่างๆจะหลุดนะครับก็เลย ไม่ยกนะครับใช้การถอดเอานะครับถอดถาดเอา โอเคนะครับรับประกันตู้แอร์นะครับสองปีงานประกอบรับประกันหนึ่งปีนะครับผม ขอบคุณครับฝ้าเต็มลำแล้ว